ไม่นะคะ เงินมันเยอะเกินไป ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
นี่คุณเช่าที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วนะครับ
ฉันเช่าที่นี่มาสามปีกว่าแล้วค่ะ
สามปี
ใช่ค่ะ คุณเฮดถามฉันทำไมหรอคะ
งั้นแสดงว่าเขาเรียกเก็บเงินค่าเช่าคุณตลอดสามปีที่ผ่านมาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณวินคุณช่วยอธิบายมาทีสิครับว่าทำไมถึงมีการเรียกเก็บค่าเช่าที่ ทั้งๆที่ผมไม่เคยคิดค่าเช่าที่เลยแม้แต่บาทเดียว
ฮะ อะไรนะคะ
ว่าไงล่ะครับคุณวิน
เออคือ คือคือผม
ตอบมาสิ
เออ
ตอบ
เออ
คุณคงเก็บเงินพวกนั้นเข้ากระเป๋าตัวเองสินะ ทำแบบนี้มากี่รายแล้วล่ะ
เออ
ผมถามก็ตอบมาสิ
คือผมแค่อยากหารายได้เพิ่ม ผมก็เลยทำแบบนั้นนะครับ
เก็บเงินมาได้เท่าไหร่แล้ว
เออ
พูด
เออผมเก็บเดือนละห้าพัน สามปีก็หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับ
เสียแรงที่ผมอุตส่าห์ไว้ใจคุณ ให้มาเป็นผู้จัดการที่นี่แต่คุณกลับใช้มันหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองผมถามคุณจริงๆเถอะ นี่คุณไม่ละอายใจกับสิ่งที่คุณทำลงไปบ้างเลยเหรอรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำลงไปมันเข้าข่ายฉ้อโกงทุจริตคุณจะต้องชดใช้กับสิ่งที่คุณทำ
เออ เออคุณเฮดผมขอโทษนะครับคุณเฮด ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ขอโทษแล้วมันได้อะไรขึ้นมาล่ะ ฟังนะผมไม่สนว่าคุณจะใช้วิธีไหน แต่คุณต้องหาเงินทั้งหมด มาจ่ายคืนให้เขาเดี๋ยวนี้
ผมจะหาเงินตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนั้นมาจากไหนอะครับเงินตั้งเป็นตั้งแสนผมหาไม่ได้หรอครับ
งั้นคุณก็เอารถที่คุณซื้อให้แฟนไปขาย เอาบ้านที่คุณผ่อนอยู่ไปขายต่อแล้วเอาเงินกลับมาคืนให้เขา เข้าใจนะครับ แต่ถ้าคุณไม่คืน ผมไม่ปล่อยคุณเอาไว้แน่ เดี๋ยว แล้วที่เหลือ รีบหามาคืนเขาซะ คุณเอาเงินนี่ไปรักษาแม่ของคุณก่อนนะถ้าเขาเอาเงินมาคืนคุณเมื่อไหร่คุณค่อยเอามาคืนผมก็ได้นะครับ
ขอบคุณคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ